สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSORNZAนะครับ นี่ตอนนี้ของก็มาถึงแล้ว เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาแกะกล่องนะครับ เป็นไม้ไตรพอด เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกัน ข้อดีของการถ่ายคลิปแกะกล่องก็คือ เราจะได้รู้ว่าสินค้าที่เราได้รับนะสมบูรณ์หรือเปล่านะก็มันเป็นหลักฐานด้วยนะ ปึ๊บ โอเคโอ้ <laughs> ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เนาะ แกะยากว่ะ หมายถึงถ่ายไปด้วยแกะไปด้วยนี่ยากมาก โอเค นี่นะครับ กล่องนี้ไม่มีอะไรนะ โอเค ก็แถมเจ้าตัวนี้มาด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็คือสายคล้องข้อมือนะครับ ป้องกันไม่ให้มันหลุดมือนะครับ ก็ ดีเลยนะฮะ มาดูเจ้าตัวไม้เซลฟี่กันบ้าง ก็ น้ำหนักก็ใช้ได้อยู่ ไม่ค่อยหนักมากนะครับ สเปคนะครับ วัสดุนะครับทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ก็น้ำหนักเพียง 184 กรัมนะครับ มันสามารถรองรับน้ำหนักได้ 1.5 กิโลกรัมนะครับ ก็ประมาณโลครึ่งนะฮะ ปรับความสูง ได้ตั้งแต่ 29 เซนถึง 54 เซนติเมตรครับ เดี๋ยวลองมายืดดูนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ดึงไม่ออก มันแน่นมากเลยอ่ะ เดี๋ยวดึงใหม่นะ เห็นไหมขยับอยู่นิดนึงอ่ะ โอ้โห โอ้ แน่นมากเลยนะ <laughs> นี่ครับประมาณนี้ครับ เอาเข้าครับ โอ้ โอ้โห แน่นนะเนี่ย ของใหม่นี่ น่าจะด้ามตรงนี้แหละ อลูมิเนียมแอลลอย แล้วก็หัวบอลนะครับ หัวบอลปรับได้ 360 องศาเลยนะครับ แล้วก็หมุนครับ แบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านบนผมรู้สึกว่ามันจะเป็น เหมือนยางนะ สามารถป้องกันกล้องของเรานะครับ ไม่ให้มันเป็นรอยได้นะ นี่เป็นยาง ดี นี่เห็นไหม มันก็จะหมุนแบบนี้เลย ด้านข้างก็สามารถติดไมโครโฟนได้นะครับ หรือจะใส่เป็นไฟก็ได้นะครับ แล้วก็เวลาเราจะตั้งนะฮะ มันจะมีปุ่ม ให้กด พอเรากดเดี๋ยวนะ กดเดี๋ยวลองดู มันไม่เด้งนะครับ มันไม่เด้งนะ <laughs> มันไม่เด้งนะ ให้เราดึงออกเองนะ พัสปึ๊บ ปึ๊บ ดึงอะดึงอะดึง ยิ้ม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  เป็นล่มเลยครับนี่นะครับ เรามาส่องดูให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูฐาน นี่นะครับ มันก็จะมีน็อต ล็อกไว้4ตัวนะครับ ทุกขาเลยนะครับ ฝั่งนี้ด้วย เป็นการรีวิวที่ ยากลำบากมากๆเลยนะครับ <laughs> ส่วนด้ามจับนะครับ รู้สึกว่าจะจับถนัดมือมากเลยนะครับ Ulanzi สกรูหัวน็อตนะครับก็ 1/4 นิ้วนะ สามารถใส่กับกล้อง Action Cam ต่างๆได้นะ โซนี่ก็ใช้ได้นะ ผมใช้โซนี่ก็หมุนล็อกได้พอดีเลยนะครับ โอเค ก็ซื้อมาใช้เองนะครับ ก็มีแผนว่าเราจะไปเดินถ่ายรูปนะครับ ถ่ายคลิปต่างๆนะครับ Vlog อย่างเราๆเนี่ยนะฮะ ผมซื้อมาแทนตัว เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ หนัก <laughs> ผมว่ามันหนักไปว่ะ แล้วมันใหญ่แล้วมันดู โดดเด่นเกินไปนะครับ มันก็แข็งแรงนะ แต่ว่ารู้สึกว่าหนักไปนะตัวเนี้ย ผมก็เลยเอามาตั้งนั่งดูข่าวที่บ้านนะ ก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับ Ulanzi MT73 เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กับมือถือกันนะครับ ผมมีอันนี้พอดีเลย นี่ผมมีอันนี้พอดีเลย ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยเอามือถือ ใส่มือถือกัน ก็ใส่มือถือเข้าไป จะประมาณนี้นะครับ ดึง สวัสดีครับผม SORNZA นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง SORNZA วันนี้เดี๋ยวพาไปเดินเที่ยว สวัสดีครับผม วันนี้นะเราจะไปเดินเล่นที่ ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะครับ ก็ กล้องอยู่นี่ครับ <laughs> ลองตั้งดิ <coughs> แวบ ตั้งแบบนี้ก็ได้นี่หว่า ตั้งดิ เห็นไหมตั้งได้ โอ้โหครึ่งชั่วโมงสู่แกะกล่อง แกะกล่องไม้เซลฟี่ครึ่งชั่วโมงแล้วทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นคลิปแกะกล่องนะครับ unbox นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเข้าไปใน playlist SORNZA รีวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้าง playlist ขึ้นมานะครับ เป็น SORNZA รีวิวนะครับ รีวิวอะไรก็เดี๋ยวผมจะ add เข้าไปใน playlist ของช่องผมนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอ้ยหนีบมือ <laughs>